เอาละครับ เราจะมา unbox ตัวเลื่อยไร้สายขนาด 8 นิ้วของแบรนด์ MASARU ชื่อรุ่น SCS-405 นะครับ เปิดกล่องมานะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับ อันดับแรกก็จะเป็นคู่มือนะครับ ใบรับประกันนี่มีไปให้เหมือนกันนะแบบนี้เลยครับ ต่อมาจะเป็นพวกการ์ดบังนะครับ แล้วก็เลื่อยโซ่บาร์ต่างๆ จะอยู่ในถุงนี้นะครับ แท่นชาร์จ เนี่ย ตัวเครื่องครับนี่ แบตเตอรี่ 10 เซลล์นะครับ กดดูไฟได้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการประกอบนะครับ ว่าประกอบยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน อันดับแรกเราก็จะแกะอะไหล่การ์ดบังแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็หมุนฝาครอบออกนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็นำสปริงนะครับ มาใส่วิธีการใส่เราเอาตัวฝั่งนี้ครับ เข้ารูไปแบบนี้ นี่จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำสปริงนะครับ มาใส่วิธีการใส่เราเอาตัวฝั่งนี้ครับ เข้ารูไปแบบนี้ นี่จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาการ์ดบังมาใส่ให้ตรงกัน ซึ่งการ์ดบังจะอยู่ด้านนี้นะครับนี่ เอาเหล็กให้มันเท่ากันนะครับ จากนั้นก็ใส่ได้เลย พอดันเข้าไปสุดแล้วนะครับ เราก็นำยางที่เขาให้มาแบบนี้นำไปใส่นะครับ แล้วก็นำน็อต ที่เขาให้มาไปใส่เช่นกัน เพื่อล็อกตัวการ์ดนะครับ ไขได้เลย พอเราใส่น็อตแบบนี้นะครับ ตัวการ์ดจะเด้งกลับมาแบบนี้ แล้วเราก็จะมาใส่วิธีการประกอบบาโซ่กันครับ วิธีการประกอบบาโซ่ สามารถหันด้านคมไปทางข้างหน้าแบบนี้ได้เลยนี่ครับ ซึ่งเขาจะมีลูกศรบอก ตรงฝาครอบแบบนี้เลยเหมือนกันนี่ ว่าโซ่มันจะหมุนไปทางนี้ แบบนี้นะครับ เราก็แค่นำมันมาใส่ พอใส่โซ่ได้ลักษณะแบบนี้เราก็จะนำมาใส่กับตัวเครื่องนะครับ นี่ วิธีการใส่ก็ง่ายมากๆ หลังจากนั้นเราก็จะนำฝาครอบกลับมาครอบที่เดิมแบบนี้ และถ้าโซ่หย่อนนะครับ คุณลูกค้าก็แค่หมุนตัวนี้ครับ เพื่อให้โซ่มันตึงแบบนี้ หลังจากนั้นล็อกได้เต็มที่เลยครับ ล็อกให้แน่นเลย นี่ แล้วเราก็จะมาใส่แบตเตอรี่แบบนี้ กดใช้งานกดปุ่ม safety นี่ครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้วครับ หากใครมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามของสินค้าแบรนด์ MASARU ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ